นี่นะครับผมวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่บอกไว้ในคลิปก็คือหยุดงานมาแพ็คส่งของนะครับที่ผมแจ้งไว้นะครับเคลียร์งานให้ลูกค้าที่ชุดโปรนะครับ ผู้ใดท่านก็คือท่านเนาะ แล้วก็อย่าไปโอดควรนะครับมีลูกมีคนที่เขาไปเบิ่งของลูกค้าเก่าผมที่ว่าโปร อ่าปั๊ม เอ ซี ดี ซี น่ะ ที่ว่า สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับที่ว่าได้สี่แผงเลยตอนนั้น mono mono half cell สี่แผงเลย สี่ร้อยกว่าวัตต์ตอนนั้นเป็นปั๊ม เอ ซี ดี ซี นะครับ ขนาด รองรับได้ถึงสามแรงเลยเริ่มที่เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ นะเป็นตู้ตัวนั้นเดี๋ยวจะให้เบิ่งที่หลังอ่าตัวนี้ก็ส่งตามคลิปนะครับอ่าก็คือได้แจ้งไปแล้วชุดปั๊มเนาะผมมีเขียนหลายเบิ่งคลิปแล้วเป็นแฮนดูโรนะครับมาตรฐานเลยมีใบรับประกันให้สองปี นะครับใส่เงาเนี่ยเกินห้าปีแน่นอนครับ ห้าปีขึ้นอ่าผมบอกเลยแฮนดูโรเพราะว่างานหลวงอ่ะผมติดมาแล้วโครงการหลวงอ่ะ เขาสิบสองปีนะครับนะ ไม่เคยมีปัญหาเลยแล้วก็ดูแลให้ตลอด สังเกตเบิ่งครับเป็นงานหลวงบางหม่องคือทิ้งปะละเลยเลยปีที่สองปีที่สามมาแต่ว่างานผมนะครับใส่ให้คุ้มค่าเสียเงินให้ผมแล้วนะ ใส่อย่างคุ้มค่าเลยแหละผมดูแลให้นะครับชาวบ้านเขาได้กินน้ำสบายเลยนะครับผม สังเกตเบิ่งอะไรตามถนนหนทางตามโครงการหลวงอ่ะเป็นหม่องอื่นอ่ะ ทิ้งซะครับละนี่ระนาดเป็นวาแมนคือผมบอกบ่แต่ว่างานของผมผมดูแลให้ตลอดนะครับดูแลตลอดเลย ถ้ามีปัญหามีอย่างแจ้งผมได้ผมผ่านไปผ่านมาผมก็ดูแลให้นะครับนะ นะครับนี่คือเป็น ให้ใช้ได้คุ้มค่าเสียเงินให้ผมแล้ว อ่าท่านบ่ต้องไปกดถูกใจกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งอย่างให้ผมหรอกแต่สักวันหนึ่งนะครับท่านต้องกดตังในบัญชีของท่านมาซื้อของที่จำเป็น สักวันหนึ่งนะครับของผมนะครับนะเพราะว่างานผมนี่ดูแลให้ตลอด นะครับถามลูกค้าเก่าก็ได้มันมีเบอร์อยู่คลิปเก่าๆสี่ห้าปีที่แล้วนะครับผมแจ้งเบอร์ไว้เบิดนะครับส่วนมากนี่ผมได้น้ำลูกค้าเก่าเบิดพอเป็นหัวราคาจัดโปรมาปุ๊บเนี่ย <coughs> เพิ่นจะพากันสั่งเลยผู้คนสองสามชุดนะครับนะ เพราะว่าโปรถือแล้วก็เป็นแผง mono half cell นะครับตอนนี้คือปิดโปรไปเพราะยังเพราะว่ามันไปกว่าสามสิบชุดแล้ว เพราะว่าผมตั้งเป้าไปประมาณสี่สิบกับปิดโปรประมาณสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับแต่เหลือซ้ำนี้นะครับแต่ล็อตใหม่มากก็คือบ่ได้ราคาของขึ้นแต่ผมบอกว่าตอนนั้นมัน <coughs> ค่าก็มาจาก อ่านะครับที่เหลือที่ผมว่าจะแจกปั๊มนะแต่ว่า วิวมันบ่ได้นะครับผู้ใดมาอดควรว่าเป็นคือบ่แจกผมบอกแล้วให้เวลาตั้งสองเดือนว่าพากันกดถึกถึกใจกดยังไงนะเพราะผมบ่มีผลประโยชน์ได้ครับคลิปผมอยู่แล้วนะครับผมนะมันมีแต่แบรนด์ผมอย่างเดียวนะครับ ผมก็คือมาขายนี่ ได้ค่ากับเขาดีกว่านะครับ เพราะว่าผมแจ้งไปแล้วผมคือบอกคำใดคำนั้นนะครับการทุกคนเอ่ยไปคือเป็นความจริงทุกประการนะครับ ถ้าผู้ใดด่าผมด่าได้แต่ต้องมีเงินเสีย ถ้าบ่เป็นความจริงนะ ท่านต้องมีเงินในบัญชีเสียให้ผมนะครับถ้าผมได้ฟ้องร้องไปนะ นะครับมาตราตามที่อ่า คอมพิวเตอร์ระบุไว้นั่นแหละท่านก็เห็นในคลิปหลายๆเนาะแต่คลิปแล้วๆผมก็เคยขึ้นลงขึ้นศาลก็ <coughs> คนที่ไปคอมเมนต์บ่ดีสิ่งที่บ่เป็นความจริงนะครับ นะครับผม ผมก็ฝากไว้ให้คิดนะครับนะ อันนะครับที่หมดไปแล้วนะท่านที่ได้นี่ครับ อ่าอันนี้ที่จะได้ก็คือที่ในโปรสองจุดที่ผมแจ้งไป mono half cell สี่ร้อยหกสิบ วัตต์อ่าแต่อันนี้มันจะเป็น poly เห็นป่ะครับ สีมันแตกต่างกันเป็น half cell เหมือนกัน เป็น poly แต่ว่าเป็นแบบ half cell นะครับเนี่ย นะครับ ตัวนี้เป็น mono half cell เซลล์ดำไม่ตัดขอบนี่เห็นมันจะต่างกันถ้าเป็น poly ผมได้แนะนำไปหลายคลิปนี่ก็คือเหลือแค่นี้ที่ผมถึงบอกว่าปิดไปนี่คือล็อตนี้นะครับปิดไปเห็นซ้ำนี่ปิดไปโปรทุกประการวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นะครับผมนี่ก็แพ็คส่งให้เพิ่น ตามชุดนี่ที่มากับแพ็คนะครับ แล้วที่นี่มันมีงานพิเศษที่ลูกค้าสั่งมานะครับ ผมก็เฮ็ดเป็นแบบไฮบริดนะครับใส่แผงพร้อมเลยใส่ไฟฟ้าพร้อมเดี๋ยวมีเวลาผมจะมาลงจับคลิปแอมให้เบิ่งว่าเมื่อเสียบไฟฟ้ายังไม่มีแผงกินกระแสเท่าไหร่ นะครับกินกระแส เอ ซี ไฟฟ้าเท่าไหร่เมื่อเสียบแผงเข้าไป แล้วแผงมานะครับไฟมาแล้วไฟฟ้าสิลดลงกระแสเท่าไหร่ก็คือเป็นไฮบริดรวมนะครับ นี่ครับผมเฮ็ดจังซี่ เดี๋ยวลงไปน่ะคืออินเวอร์เตอร์แหละลงไปแล้วก็มามีเลียนแบบเลียนแบบบ่พอมาคอมเมนต์เฮาจังซั่นจังซี่พร้อมนะครับฮู้ดีโพดนะครับพอแต่เวลาเลียนแบบเฮาแล้วก็คืออินเวอร์เตอร์นั่นแหละ นะครับเลียนแบบแล้วมาขายตัดราคาพร้อม นะครับแต่ของผมนี่คืองานประกอบที่แบบอ่าความปลอดภัยสูงนะเนียน บ่เฮ็ดกุลุกะละเนาะ คือมันอาจจะบ่สวยหรูแต่ว่าอ่า มันสิ ทนทานผมเน้นในความทนทานนะครับอิหยังก็ใส่ให้เบิดเลยตะโกงตะแกรงนี่ นะครับตะแกรงลงตะแกรงลวดดัดแปลงให้เรียบร้อยอ่าเอา switching มาแปลงนะครับนะ อ่าใช้สำหรับอันนี้ชุดสองแผงแต่ว่าใส่ไฟฟ้าได้เฮ็ดเป็น เอ ซี ดี ซี นะครับและเป็นไฮบริดด้วยไม่ใช่มือบิดนะครับเป็นไฮบริดเสียบแผงเขาได้พร้อมพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้เป็นเสียบไฟฟ้า ที่มันเป็นไฟฟ้าก็คือใช้กับอินเวอร์เตอร์ชุดไฟของผมก็ได้นะครับอินเวอร์เตอร์โมนิฟาย สามพัน วัตต์อ่ายี่ห้อโชเออร์ที่ผมโม้ให้นะแต่เห็นในหลายๆคลิปเนาะนี่คือสามารถใช้ได้เลย อันนี้คือสูบในช่วงกลางคืนแต่ว่าบ่เน้นเป็นหลายชั่วโมงคือสูบใส่น้ำสมมุติว่าน้ำมันเบิดในตอนกลางวันน่ะผู้ใดที่บ่มีแท่งก็คือสูบได้เลยนี่ สูบเข้าในบ้านในหยังใส่ห้องนงห้องน้ำ ซักผ้าหยังได้แต่ว่าบ่เน้นหลายเพราะว่าปั๊มไฟมันกินไฟสูงไอ้ปั๊มน้ำมันกินไฟสูงนะครับมันกินกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้า สามถึงสี่ เท่าที่ผมแจ้งไปน่ะก็คือเน้นในใส่ในตอนกลางคืน สูบได้แต่อย่าไปสูบหลายถ้าพลังงานแบตเตอรี่ท่านบ่หลาย คืออินเวอร์เตอร์มันจะดึงสิบต่อหนึ่งเนี่ยนะแจ้งไว้อันนี้เป็นงานพิเศษครับลูกค้าท่านจะได้ไปถ้าเวลาสูบน้ำในตอนกลางคืนนะ ให้เปิดนะครับเปิดเปิดเพราะว่ามันระบายความร้อนตัวนี้ให้เปิดฝานะครับเปิดฝาตู้ออกนะครับ เปิดฝาตู้ออกนะครับผมนะครับ เพื่อความ เอ่อคงทนของอุปกรณ์นะครับ อ่าตัวนี้ก็คือเฮ็ดให้ทนทานที่สุดนะครับเฮ็ดให้ทนทานที่สุดแล้ว อ่าผู้ใดอยากได้ก็แจ้งมานะครับอ่าขึ้นพร้อมกันได้ใส่แผงพร้อมใส่ เอ ซี พร้อมนะครับมีปลั๊กพร้อม อ่านี่ครับ
เปร
ในตามคลิปก็คือปิดโปรทุกประการ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ชุดฟงชุดไฟอย่างกันนี่ นี่ครับ ครับนี่นี่คือโพลีนี่ธรรมดาบ่แม่น half cell นี่ครับผม full cell เบิดไปแล้วนะเดี๋ยว full cell ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นโพลีธรรมดา นะครับอันนี้สำหรับบ่แม่น half cell นี่โพลีธรรมดานะครับผมกระแพก อุดรขอนแก่นกาฬสินธุ์หนองโคงหนองคาย ชัยภูมิชัยภูมินะครับเพชรบกเพชรบูรณ์นี่นะครับ นะครับ ตามนี้เลยฮะผมจะมา test ให้เบิ่งนะครับ test ให้เบิ่ง ที่นี่ครับ รับประกันสองปีนะครับปั๊มแฮนดูโลนะครับสำหรับแฮนดูโปแฮนดูโลนะครับ ปั๊มแฮนดูโลเดี๋ยวผมเสียบ ตอนนี้คือใส่เป็นไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบแต่ว่าผมใส่โซลาร์เซลล์นี่แหละนะครับใส่โซลาร์เซลล์ที่ผมลงในหลายคลิปนี่เบิดบ้านนี่คือใส่โซลาร์เซลล์หมด นะครับ นะครับ แต่ว่ายิ่ง on grid รวมทั้งหมดบ้านนี่ใช้ทั้งหมด อ่ายี่สิบหกแผงนะครับนะครับยี่สิบหกแผงถ้ามีอุปกรณ์เพิ่มปุ๊บผมก็จะ อ่าคำนวณแผงเพิ่มนะครับผม นะครับผม อ่ะกะ เดี๋ยวจะ test ให้เบิ้งนะครับ test ให้เบิ้งเลยตามนี้ อ่าเป็นนี่ครับเป็นปั๊มชุดสองแผงนะแต่ว่าผมเฮ็ดแบบไฮบริด เอ ซี ดี ซี อ่ะผมจะลองให้ดูเป้ไปจับปั๊มไว้มันกระชากป่ะ ถอดตัวนี้ก่อนนะครับเสียบปลั๊กเข้าไปเลย ครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็เปิดเบรกเกอร์สังเกตนะครับมันจะมีอ่านี่เบรกเกอร์ เอ ซี นะเป็นเบรกเกอร์ เอ ซี นะครับนะ เอ ซี อันนี้ ดี ซี อันนี้แผงอันนี้เสิร์ชกันฟ้าเกิดกันไฟกระชาก ขึ้นปึ๊บ อ่า แต่ว่ามันสีคอยก็โซลาร์เซลล์ประมาณสองสามเท่านะครับ อ่าเริ่มแล้วนี่ทำงานได้ นี่ครับคือใส่จากอินเวอร์เตอร์ชุดไฟหมื่นกว่าบาทได้เลยที่ในโปรหรือว่าท่านมีซื้อมาจากที่อื่นไปใส่กับชุดไฟเลยนะครับ มันจะ สูบได้ กระแห้งนะครับผม นะครับ ท่อนิ้วครึ่งนะนี่สาย นะครับผม นี่ นี่ครับ เบิ้งน้ำเต็มท่อเอามือบังไว้ที่นะน้ำหนักไหมเอามือรองน้ำเต็มหนักไหม มือรองข้างล่างนะมันก็โป่งใหญ่มันโป่งจะฟ้องดิ เออ หนักบ่ ยกขึ้นยกลงดิ เออนี่ครับท่อนิ้วครึ่งนะครับผม แต่ที่เทียบแต่เบิ้งนะครับผม แต่เป็นแฮนดูโลนะเดี๋ยวจะว่าเป็นปั๊ม อันนี้อีกในแฮนดูโล ป้องกันน้ำแห้งน้ำขาด นะครับผม ตามที่เทศหลายคลิปอ้าว ไม่เข้าปั๊มเดี๋ยว มันจะตัดอ่ะดิ ยกขึ้นเลย อันนี้คือไฟมัน ตัดบางตัวก็ตัดซ่านะครับอันนี้ตัดเนาะ มันก็โยกหน่อยหนึงคือว่าผมว่าจะยกให้เบิ้งยี่ห้อซื่อๆสิบ่ให้มันตัดดอกนะครับ ก็ยกขึ้นซื่อๆตัดเอาเอาเอาไป เดี๋ยวมาขึ้นเบรกเกอร์กันแป๊บนึงสายนี่ครับเอ่อให้ไปสี่สิบกว่าเมตรเลยตามลูกค้าต้องการนะ นะครับ เป็นสายไทยยูเนียนนะครับผมมาตรฐานทองแดงแท้นะครับผมบอกเลยงานผมคือ อ่างัดเส้น ใส่งานได้จริงนะครับถ้าน้ำขามันขึ้นพี่สี่แปดเลย เห็นบ่ครับเป็นไฟอันนี้เป็นไฟ เอ ซี เลี่ยงมันสิบ่กระพริบนะ เห็นบ่ครับมันจะต่างกันก็คือที่ผมบอก test ได้เบิ่ง test เอ ซี มันสิตัดช้าบางตัวมันก็ อ่าถ้าตัดเห็นบ่มันมันเป็นไฟแผงนะครับอ่าแล้วก็ reset ใหม่ให้หน้าจอมันดับก่อน อันนี้ปกติมันมามันก็ทำงานเองอัตโนมัติถ้าน้ำมาเนาะ อันนี้ก็คือ มันเป็นแบบ เอ ซี ที่ผมอ่าดัดแปลงให้ ครับเดี๋ยวเพิ่นก็เอาไปเลียนแบบคืออินเวอร์เตอร์ประกอบแหละแล้วก็มา อ่า ตีนั่นตีนี่นะครับเอาไปเลียนแบบพ่อตีนั่นตีนี่อีกนะนะครับหูดีพร้อมนะครับผม เอานี่ครับเฮ็ดให้เบิ่งปั๊บ นี่ครับใส่แผงได้ใส่แผงพร้อมก็ได้นะครับผม ใส่แผงพร้อมก็ได้นะครับเป็นไฮบริดเลย ทำงานยังเป๊ะ นะครับ อ่านี่แหละเอามาหันเทศว่าจะบ่ให้มันตัดดอกแต่ว่ามันตัดนะครับผมอ่าตามนี้เดี๋ยวสายไปนี่นะนี่ สี่สิบเมตรนะครับ สายบักยาวเลยแหละ นี่ นะครับผม นี่คือเทศให้เบิ่ง อ่าตอนนี้เพิ่นสั่งมาท่านลูกค้าที่ได้ไปนี่ครับม้วนบักไงเลย นะครับเขานี่ ครับเฮ็ดให้พร้อมใช้งานทุกอย่างเลยนี่ นะครับอันนี้ก็ไปเสียบ เอ ซี ได้เลย แต่ปกติก็คือไปใส่แผงเสียบเขาไม่มีสายแผงใส่ยังไงอยู่แล้วนะครับผม ก็คือ ใส่ได้ตามนี้แหละนะครับผม แต่ว่าสูบ บ่จำเป็นในตอนขึ้นอย่าไปสูบอันนี้คือเฮ็ดไว้แบบ คนเพิ่นต้องการใช้นะครับคือเฮ็ดให้นะครับ ถ้าผมแนะนำก็คือเวลาขันสูบ เอ ซี เนี่ยก็คือให้เปิดเปิดฝานี่ออก เพราะว่าพัดลมนี่ถ้ามันร้อนมันสิทำงานแต่ผมป้องกันให้อย่างดี มีตะแกรงนะครับป้องกัน จิ้งจกป้องกันอย่างไรเห็นไหมครับถ้ามันร้อนมันสิทำงานอัตโนมัติครับ อันนี้บ่ร้อนแต่ว่าเขาเปิดไว้ก็คือเพื่อมันร้อนเพื่อสูบน้ำนะครับเพื่อดูดน้ำ อ่าใส่แท่งน้ำแท่งหยังในห้องน้ำมันโดนมันอาจสิร้อนทำงานนะครับคือให้เปิดแนะนำให้เปิดฝาตู้ไว้แต่ว่าถ้าใส่แสงแดดก็ปิดได้เลยนะครับ นะครับผม อันนี้ก็ นี่ครับได้ครบชุดพร้อมใช้งานแหละที่ผมแนะนำไปสายปั๊ม อ่าพร้อมตู้เหล็กตู้ control มีเสือกมีฝาปิดบ่อแท่งกาวสายแผง นะครับมีเสือกให้เรียบร้อยในโปรน่ะที่แจ้งไปแล้วนะครับไปไล่เบิ่งคลิปเอาบ่เว้าดูครับ นะครับเพราะว่าสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ย ก็คือปิดโปรไปแล้ว เพราะว่าต่อสายเขายังให้พร้อมนี่สายน้ำปั๊มมันสิมาประมาณเมตรนี่แหละ เนี่ยแค่สีฟ้านี่ แต่ว่านี่ปั๊มมามันสิมีสายสายแค่สั้นๆอันนี้คือเอาต่อสายปั๊มกันน้ำพร้อม มีเทปละลายเทปอะไรให้เรียบร้อย กันช็อตกันดูดกันลัดวงจรนะครับผม อ่ะนะครับ คือตามนี้ แล้วก็ ในบ้านนะครับอินเวอร์เตอร์ใส่ทุกอย่างเลยแนะนำให้เบิ่งอันนี้ก็คือ อ่ามันไปสามสิบกว่าชุดแล้วที่ผมตั้งเป้าไว้ประมาณสี่สิบชุด นะครับทีมงานกับประกอบทรงนี่ครับตามนี้ นะครับเคลียร์งานออกนะครับผม เพราะว่าก่อนปิดโปรนะครับผมให้เบิ้งใส่ในบ้านทุกอย่าง ตอนนี้ก็ลูกค้ามาเติมตังค์ด้วยไฟดับก็ไม่ดับ กับเขาใช่ไหม
โสดนะคะ
<laughs> โทษนะครับ นะครับแล้วเทียบให้เบิ้งอันนี้ที่ผมเปลี่ยนออกนะตัวนี้หมื่นวัตต์นะครับผมหมื่นวัตต์ใส่โซลาร์เซลล์บางบางมือไฟดับโดยบ่รู้ตัวแต่ว่า อ่าบ้านนี้บ่เคยดับนะครับผมเติมเงินยังได้ตลอดนี่ครับ สปิกต่ำงานประกอบเองนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ผมลงใส่แบตบ่เสมอกันเพราะสองลูกนี่อ่ามาบ่ทันนะครับผมเลยให้ลูกค้าสองร้อย สองร้อยแอมป์นะครับสี่ลูกเป็นระบบสี่สิบแปด แต่ว่าตัวนี้มันเป็นแบตน้ำรถยนต์ผมเอามาใส่ซื่อแต่มันบ่เกิง ก็คือมันเฉลี่ยกันเสมอแหละแต่ว่ามันจะ drop ลงมาหา อ่าแอมป์ที่ต่ำนะครับ แต่มันก็ใส่ได้แต่ว่ามันสิบ่เต็มที่คือจังแบตไอ้ อ่าสองร้อยแอมป์แบต Deep Gel เนาะ Deep Gel มันจะแรงกว่าพวกแบตตะกั่วกรดถึงสามเท่านะครับนี่แหละ มาทดลองนี่ครับ นี่ครับผมเลือกเปิดให้เบิ่ง นี่ครับผม หมื่นวัตต์นะครับนะสิบกิโลวัตต์ขึ้นนะครับ ผมจะไปบ่ไปเอาพัดลมกระบอกเลยนะเห็นไหมมันจะมีตัวแปลงนี่ นะครับ อ่าแล้วก็มีอ่าตัว C นะครับ ร้อนทำงานตรงนี้เลยนะครับผม อันนี้เบาๆครับเบาๆงานเบาๆอันนี้มันเริ่มค่ำแล้วนะครับเริ่มกิน กระแสสูงแล้วนี่ครับ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะ
เพิ่งไปสแกนมา
ใช้ไฟฟ้าแหละแต่ว่าไฟฟ้าโซลาร์เซลล์
สองสามวันที่แล้ว
ไฟฟ้า standby ไว้ด้านขวา
สแกน
นะครับด้านซ้ายก็คือโซลาร์เซลล์ตลอด เปิดยังเลยทุกอย่างสอดแจ้งนะครับ
คนให้ก็เนาะ
นะครับผม เพราะว่าแผงมันเยอะ คำนวณตามอะไรเลยนะครับ นะครับที่บอกไปเนี่ย ก็คือให้เบิ้งนะครับนี่ทุกอย่างเลยนี่พูด แมนหมดแล้วกลางคืนก็เปิดแอร์อีก นะครับผม อันนี้คือให้เบิ้งงานนะครับ หลายอย่าง โมโทย <laughs>
ทำทางบริการ
ติดต่อได้นะติดต่อหนุ่มๆได้
ไม่เอาหรอก กันเอง
ในคลิปนะ
โสดนะคะ
โทษนะครับคุณปี <laughs> นะครับลูกค้า หยอกหยอกลูกค้าครับผมเอานี่ครับกระใส่ดีละเอาทุกอย่างแล้วก็เทสอุปกรณ์ทีมงานเทสอยู่นั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวที่ผมบอกว่ากดติดตามไว้เดี๋ยวสิ ลงคลิปหม้อแปลง ที่ราคาหมื่นกว่าบาทนะที่แจ้งมานะครับ เดี๋ยวมันจะกินไฟหลายนั่นอ่ะเปีปิดก่อนมาช่วยที่คิมเปิดนี่ก่อนอ่ะปิดไปก่อนนะครับ เราเบรกเกอร์ลงหรือว่าถอดปลั๊กเลยก็ได้นะครับนี่ทำงานอยู่นะครับ ถอดปลั๊กมันกินไฟหลาย ปั๊มน้ำนี่กินเยอะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวแบตเดี๋ยวแบตหมดไหมนะครับอินเวอร์เตอร์แบตพอผมใช้โซลาร์เซลล์ในบ้านหมด เอาเอาเดี๋ยว <coughs> ถอดอยู่นี่ก็ได้ก็ได้นี่ครับลังบางสีเลยนะลังใหม่นะ นี่ครับผม งานเขาจะเนียบเลยเป็นทองแดงแท้แต่ว่าเป็นโทรอยตัวนี้ที่ผมแจ้งไปคือ แปดพัน วัตต์ นะครับอ่ะแกะกันเลย ให้เบิ้ง นี่ครับเดี๋ยวกดติดตามไว้เดี๋ยวบอกวิธีประกอบว่าแบบใดที่แบบอ่างานป้องกันแบบใดแม่มีอย่างแน่นะครับผมท่านจะไปใส่ก็แบตแบบใดก็แล้วแต่ลิทงลิเธียมเนี่ยสามารถใส่ได้เลยคืองานแนะนำประกอบอันนี้สามารถ อ่าในในตลาดมีบอร์ดมีอย่างแต่ว่าเลือกใส่บอร์ดที่มันแบบ เดี๋ยวผมมาแนะนำอีกทีนึงอันนี้มันเป็นงานร่วมเคลียร์งานในลูกค้านะวันนี้วันที่ ยี่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอ่านี้งานที่เคลียร์โปรนะ นะครับ อยากให้เบิ่งเขา งานเขานะครับตัวนี้ได้ แปดพัน วัตต์เลยแต่ว่าเป็นแบบ อ่าเทอร์ลอยทองแดงแท้นะครับ เฉพาะหม้อแปลงกับลูกเป็นหมื่นเลยครับ พอเวลาปูก็คือปูเลยอย่าอดควรกันนะ กันท่านบ่ท่านก็คือนะครับเอากันกระแทกไว้อย่างดีเลย นี่ครับเบิ่งราคา ลูกเดียวนะครับลูกเดียวนะเห็นราคากันบ่ เป้เท่าไรเป้บอกเขาดู
หมื่นหกพันหนึ่งร้อย
อ่าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยลูกเดียวเท่านั้นนะครับนะ นะ นี่ โทรศัพท์ผมมันประชัด เท่าไรย้ำใหม่ว่าโทรศัพท์ไม่ชัด
หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยบาท
เออลูกเดียวแค่นี้เลยของแถมมีอะไรบ้าง มีแต่แมส นะครับนี่ทองแดงแท้เอาเองลูกดิแข็งไหม แข็งไหม
แข็ง
อ่าทองแดงนะครับทองแดง แดงแท้เลย อ่าแถมซีมาตัวหนึ่งแล้วก็ไดโอด สิบ ไดโอดสามแอมป์สี่แอมป์ ดูลูกเบลอเบลาเลยเนาะ ขนาดมือเอเอาเป้เอากว้างมือดิแปดพันวัตต์เอามือคืบดิถึงไหม อืมมันมันมันจะเล็กกว่าไอตัวสี่พันวัตต์ของผมเห็นว่าอันสี่พันวัตต์ประมาณ ประมาณอ่าคืบหนึ่งอันนี้คืบกว่า อ่าคืบกว่าพอถึงเนาะเองมือยาวๆถึงไหมไม่ถึงไม่สุดนี่ครับเดี๋ยวอันนี้คือแนะนำไว้อันนี้เป็นเดี๋ยวจะมาแนะนำการประกอบนะครับมา เพราะว่าต้นทุนมันก็สูงเพราะว่าผมเน้นงานที่ใส่ทนใส่โค้งทน ขนาดแอร์ เอวิทิ้งตลาดอหย่างหรือว่าอินเวอร์เตอร์อย่างเนี่ยเขาจะบ่ใส่ตะกงตะแกรงมาเป้เอาอินเวอร์เตอร์ที่ยังไม่โมมาด้วยตัวหนึ่ง อันนี้คลิปยาวๆเลยนี่ครับแผงกับตามนี่ก็คือที่เห็นอันนี้คือจะปิดโปรเดี๋ยวท่านรอรถใหม่มา สูงถ่วมบ้านเลยแหละครับสองสามกองนะครับอันนั้นคือเดี๋ยวดูเบิ้งเดี๋ยวผมจะมีโปรให้กดติดตามไว้ ท่านจะได้คุ้มค่าราคาแน่นอน นะครับ คือประกันผมเอาง่ายๆแค่รถแบบผมบ่เอ่ยนะ ว่ารถหยังรถยนต์คันเป็นล้าน ขี่ได้สิบกว่ามือมีปัญหาศูนย์ยังสิไปพาเครื่องเขาสำรวจอย่างแทนที่บ่คืนเงินเขาหรือบ่เปลี่ยนคันใหม่นะครับนะนี่เห็นในคลิปกันอยู่เนาะ มีการฟ้องร้องกันอยู่นะครับ นะครับยังสิไปเอารถซ่อมให้เขาอยู่ขนาดว่าพวกนี้นะคันเสียผมเปลี่ยนให้ใหม่ทุกอย่างนะบ่ต้องซ่อมเลยนะคันบ่ทันถึงประกันอันนั้นยังขี่ได้สิบห้ามื้อเอาไงครับยังสิไปเอารถเขามาซ่อมขนาดว่ารถป้ายแดงเอาเอาแค่นี้แหละเอาแกะออกนี่ไม่โมมันจะเป็นงี้แล้วพอลงก็กลับด้านเขาทำมาเพื่ออะไร ท่านก็คงรู้เนาะมันเป็นการตลาดนี่ นี่เดิมๆพัดลมกับบ่มีไอ้ตะแกรงพัดลมกับบ่มีเพื่อที่ยังให้จิ้งจกเข่าพังแล้วก็ซื้อไหม นี่ครับ เดิมๆมันสิแหละใส่ผิดข้างกับใหม่เลยครับพังขาดเลย นะครับบ่ได้โอดแตกกับฟิว ฟิวขาดฟิวแตกนะครับผม นะครับถ้าไปใส่ผิดข้างเนี่ยถึงโม่ให้พัดลมผมก็ต้องกลับทางอันนี้เขาเป่าเอาความร้อนเข้าไปในนี่ เข้าไปในเครื่องนะครับผม มาโม่ใหม่คือเฮ็ดให้ใส่งานได้ทนขึ้นนะครับเหมือนมอเตอร์ไซค์ซาเล้งนั่นแหละครับ คนเขามีหัวเขาก็ดัดแปลงให้มันคุ้มค่าคนได้หลายขึ้นนะครับใส่ซาเล้งพ่วงข้าง นะครับ เฮ็ดรถอิหยังหลากหลายแหละเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันท่านก็คงสิเห็นกันเนาะ อันนี้ก็ อ่าเคลียร์โปรให้เพิ่นนั่นแหละครับมือนี้เฉพาะมือนี้นะมาใหม่อีกบ่ทันได้แพ็คนะครับก็ตามแค่นี้แหละเบิดระยะอดควรนะครับ อ่าที่คิม ไปยกไอ้กล่อง เอ ซี ดี ซี ที่เดิมๆที่มีมีโปรตอนนั้นบุ ที่ประมาณจากเดือนที่แล้วที่ไปติดไร เอ่อสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทที่ได้แผง อ่า mono half cell ตอนนั้นมันได้เท่าไหร่สี่ร้อยห้าสิบวัตต์หรือเท่าไหร่เนี่ยที่ว่าได้สี่แผงเลยนะครับแผงไงตู้ เอ ซี ดี ซี เนี่ย เนี่ย ตัวนี้นะครับเอาวางลง นะครับ นี่ครับนี่ตอนนั้นโปรตอนนั้นแหละเพิ่นว่าเอาคือบ่ได้คืออ่าราคาคือจังบ่คือกันกับเจ้านั่นเพราะว่าโปรก็คือโปรครับถ้าไม่เช็คราคาได้เลยว่าเท่าไหร่ เอ ซี ดี ซี นี่ขายซื่อๆก็รอไป สามหมื่น กว่าแหละทั้งชุดบ่ได้ติดตั้งให้บ่ได้หยังพร้อมเอาไปเช็คได้เลยนะครับนี่ อันนี้เริ่มที่เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เริ่มที่สี่แผงนะครับรองรับได้ถึงสามแรงรองรับได้ถึงสิบแปดแผงนะครับ เก้า สอง สิบแปดได้ถึงสิบแปดแผงนะครับผมนี่ เอ ซี ดี ซี อ่าผมก็เลยมาเลียนแบบใส่แบบเป็นชุดอ่าสองแผงแต่แบบ เอ ซี ดี ซี ใส่ได้คุ้มค่านะครับเป็นไฮบริดพร้อม นะครับบ่แม่นบ่แม่นมือบิดครับ นะครับผม ก็เลยตามนี้เลยนะครับผม อ่าวันนี้ก็อ่าเคลียร์งานที่ลูกค้าท่านลูกค้าสั่งส่วนมากจะเป็นลูกค้าเก่าบรรลุราคาเพิ่นสั่งเพิ่มนะสั่งไว้นะครับอ่ากาฬสินธุ์กับชุดที่สิบหกแล้ว นะครับ ลูกค้าเก่าเอาหลายนะครับผมอันนี้ก็ประกอบอีกอันนี้ก็ แต่ว่าแจ้งไว้นะครับอ่ากล่องเพราะว่ามันมาปึ๊บแพ็คเลยบ่ได้โม่นะครับบ่ได้โม่อ่าบ่ได้โม่เดิมๆนะครับไม่ได้โม่นะครับแจ้งไว้เลยไม่ได้โม่เดี๋ยวสิไปเกิดไปแกะกล่องเบิ่งคือได้ซี่หน่อยซี่หยังคือบ่ได้โม่นะครับบ่ได้โม่เพราะว่าเวลามันจำกัดผู้ใดที่ โม่ก็คือล่อก็ได้ล่อนะครับได้ทุกอย่าง นะครับผม วันนี้วันที่ อ่าเดี๋ยวเทศอีกเบิ่งทีนึงในในก็ยาวแหละ แต่ว่าบ่เทศโดนดอกเดี๋ยวแบตเตอรี่ผมสิเบิดเพราะว่าแบตแห้งบ่เกิงอยู่ นะครับขึ้นเบเกอร์แล้วทำงานได้เลย นี่เห็นไหมครับพัดลมแนะนำมาถ้าท่านสั่งชุดแบบนี้คือเวลาเปิดเสียบไฟฟ้าหรือเสียบอินเวอร์เตอร์อะ อ่าเปิดฝาออกนะครับให้มันระบายนี่พัดลมทำงานล่ะ นี่ครับ ป้องกัน ตะแกรงลวดให้ป้องกันจิ้งจกยังให้เรียบร้อยอ่ะ นี่ครับผม อันนี้คือ test ให้ ตัวนี้ทำน้ำ เก้าพันถึงหมื่นสองพันลิตรนะสิบสองคิวสูงสุดตัวนี้ครับตัวใหญ่ท่อออกนิ้วครึ่งนะครับผม นะ ตามนี้นะครับซ้ายก็ สี่สิบกว่าเมตร ครับ เพราะว่าลบวิดีโออันอื่นออกแล้ว test ให้เพื่อน นะครับผม อันนี้อันนี้ก็เวลาปิดก็คือ ถ้าเปิดจังซี่คือใส่แผงเลยครับเป็นไฮบริดเลยนี่บวกลบให้ พร้อมใส่งานแล้วนะครับสายแผงเขาก็จะเขียนให้เรียบร้อยว่าข้างใดเสียบตู้ข้างใดเสียบแผงนะครับ นะครับผมนี่ นะครับผม อ่ะขอบคุณครับผม